ขาดโปรตีนอัลบูติน อัลบูมิน ถูกแล้ว เวลาที่ขาดโปรตีนอัลบูมินนะคะในร่างกายหรือว่าเวลาที่ร่างกายมีโปรตีนอัลบูมินต่ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนะคะที่ต้องการคนดูแลหรือว่าเด็กที่ขาดสารอาหาร หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายแรง เช่นโรคมะเร็งนะคะจะพบว่านะเวลาที่มีค่าอัลบูมินต่ำเนี่ยผู้ป่วยเหล่านี้จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจนะคะหรือว่าจะมีภาวะการอักเสบมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการอักเสบชนิดเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรังนะคะเวลาที่เราขาดอัลบูมินเนี่ยในภาวะที่เราเป็นโรคต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดนะภาวะที่เรียกว่าท้องมานนะคะเพราะว่าโปรตีนอัลบูมินเนี่ยเขาเนี่ยเป็นโปรตีนที่ช่วยในเรื่องของความบวมได้เช่นเดียวกันนะคะแต่มันแปลกแต่จริงค่ะว่าภาวะท้องมานความเสี่ยงโรคหัวใจ หรือการอักเสบใดๆนะอาจจะเกิดขึ้นจากหลากหลายสาเหตุนะแต่มีงานวิจัยค่ะว่าอาจจะเกิดจากการขาดสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนค่ะแล้วรู้หรือไม่ว่าหากกลุ่มคนนะคะที่เป็นโรคไตนะคะหรือว่าโรคทางเดินอาหารบางชนิดนะคะหรือภาวะผิวหนังที่ไหม้ระดับรุนแรงหรือว่าแผลหายช้าเนี่ยโปรตีนนะคะอัลบูมินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะเวลาที่เราสูญเสียโปรตีนมากเกินไปนะอาจจะทำให้ระดับอัลบูมินในร่างกายของเราต่ำลงดังนั้นกินเถอะค่ะ UNC อัลบูมินโปรตีนค่ะ